สวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมวันนี้มาปั่นสล็อตนะครับ โอเคเปิดคลิปแล้วได้ต่อ
โอเคเอาเลยแล้วแต่เพื่อนเลยแล้วแต่เลย
โอเคครับ มีแนะนำไหมครับคุณทัศน์
เอามีครับเดินเรื่องมาล่างเลยเรื่องมาล่างเลยหน้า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 นั่นเลยนั่นเลยด้านซ้ายเลยย่า
นี่แหละครับเนี่ย ไอ้เหี้ยมามามาพี่ สักหน่อยเถอะว่ะวันนี้ ส่วน ส่วนใครชอบ
อากาศเย็นๆปั่นแต่รถดีกว่าน้องเพื่อนเนาะ
ครับผมส่วนใครชอบก็กดไลค์กด แชร์นะครับผมโอ้ย
Welcome aboard the Cruise Royale.
ไปไหลไป
Really Personality.
ไอ้แม่โฆษณาเว้ยเยี่ยไม่ได้ชวนเล่นด้วยแค่เล่นกด
ทีทีบาททีบาทพอแล้วพี่
อย่าอย่าอย่า
โอเคครับผมเริ่มแล้วครับผม
ปั่นยาวๆไปเอาคลิปหน่อยเว้ย
เป็นยาวๆนะครับผม
วิไหลไป
อุ้ย ขอแบบยาวๆได้ไหมครับ
ยาวๆดิไหลยาวไปดิได้สิบมาต่อสิบมาต่อติดเต็ม
ครับผม
มันไม่มีคูณอ่ะเยี่ยมันไม่ได้เข้าสปีดสปินเว้ย อุ้ย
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 อุ้ยยาวๆครับยาวๆยาวๆยาวๆเลย
ไหลไปดิ เออไหลไป
ยาวๆเลยพี่
สิบมาต่อ เปิ้ง หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว วันนี้ขอกี่บาทดีครับคุณทัศน์
สักหมื่นแปด
โอ้ยหมื่นแปดพ่อเลยนะ
<laughs> ร้อยเดียวพอมั้ง
ไอ้เหี้ยขอสักร้อยนะวันนี้
ไป scatter ลงหน่อยเว้ยสองตัวเลยทีเดียวไม่มี
เหี้ยผมตั้ง auto click ได้ไหมอะ
ทำได้ auto อะ auto ด้านขวาเพื่อน กด auto ด้านขวาได้เด้อ
โอเค auto ดีกว่า auto ดีกว่า
เย้ แล้วใส่จำนวนไปกี่รอบ
เอ่อ เอา สามสิบพอ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้แม่เข้าไอ้เย้ย
ไม่
แม่งหลอยดีใจไอ้เหี้ย
ครับผมแม่ง
เอาหน่อยดิเสือเอ้ยมึงเปิดเพลงหน่อยดิมึงชวนคุยหน่อยดิไอ้ตา
เอาจนคุยเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์ก็ดูไปดิ
ไปดิ โอ้
อยากดูก็ดูไปครับผม
เออมันชวนคุยเถอะ
โอ้คนดูนั่งนั่งงอมอ่ะ
เออ
เออ
แบบเนี้ยคนดูไม่รู้อะไรเลยเว้ยไปพวกมึงไม่ชวนคุยอ่ะ
เอามาดูครับก็ มาลุ้นกับผมนะครับมาลุ้นกับผมนะว่าจะได้กี่บาทนะครับคุณดู
เออก็ลุ้นไปดิ
มาดูครับผมมาดู
ขอให้มันจริงครับทุกคน
กินเต็มไหมเพื่อน
จริงอะไรพี่ไม่มีไอ้เหี้ย
มีไว้ทำเพื่อคนดูตรงนั้นแหละ
เออ
ไม่ลงคลิปมาหลายวันไงเหี้ยคิดคอนเทนต์ไม่ออกไอ้เหี้ย
เอ อ ไม่เอาคลิปหลายวันครับผม
แม่งลงคลิปคอนเทนต์ปัดสล็อต
ไอ้เหี้ย
เอาหน่อย ว่าไม่ลงเลย ก็อย่าเกรงดิ
วันนี้จะได้ครับโอ้โหเก่งจัดอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้ยตามไม่พูดเลย
เออเงียบเงียบเงียบแป๊มอยู่เปล่า
เออต้องพูดละ
แฟมอยู่เปล่าแฟม
แป๊ม
อย่าต้องเรียกชื่อแฟม
ติดไม่อะไรแป๊ม
เออ
นั่งหัวเราะอยู่อะเชื่อกูดิ นั่งหัวเราะคิกคักคิกคักอยู่อะเออเขาพูดอะ
เออเราเอ้ย
เอออย่างนี้อ่ะเฮ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยกูลุ้นอยู่ไอ้สัตว์ เหี้ยแม่
อะไรเว้ยกูเล่นเกมอยู่
โอ้แต่เออ
โอ้
นั่นจะใช้แอปเปลี่ยนเสียงไปตั้งเปลี่ยนเสียงทำไมนี่
อ่า
เออ
มันจะปลอมเสียงทำไมวะคุณ
อุ้ย
ไม่ชอบเว้ยคนเดียว
ผมไม่ใช่ตาครับผมไม่ใช่ตา
ชื่อไอ้ต่อมแต้มมันเนี่ยใช่ปะ
ผมชื่อทัศน์ผมไม่ชื่อทัศน์ผมชื่อ
โอ้
เออ
ทัศน์ผมไม่ชื่อ
<laughs> เฮ้ยกุ้งปึ้ง เอาหมดไอ้เหี้ย สิบเสือสองมาเออสิบเออ
เอาไม่ชื่อผมชื่อทัศน์
แค่นี้เดียว
คุณตาไม่มาวันนี้
คุณต้าไปไหนนะคุณต้าไปไหนเนี่ย คุณต้าไปปั่นสล็อตเหรอ
มาทำบุญก็
อุ้ยไอ้เฮียมาดิ
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์มาดิ
มามามาทายดิ
ทำบุญตักบาตร
มาดิ
มาดิเอ
เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยมาดิมาดิ
อไอ้เฮียเข้าเลยไอ้สัส
มาดิไอ้สัตว์เจ็บแม่สักหน่อยวะ
เต็ม
สักหน่อยวะ
เอ้ย
สักหน่อยวะเหี้ย
ไปโดดไป
เอ๊ะ ทำไง
มาครับมามาหน่อยมาหน่อย
วายโดดไปอีกไหลไปวายไหลไป
มาเลยครับยาวๆครับผมยาวๆยาวๆยาวๆเลยยาวๆเลย
เอ อ ไปอีกเจเต็มเปิ้ง
อืม อีกครับขออีกขออีกขออีก เอา
เต็มอารมณ์อีกแล้วทำไม
อ๋อ
เรียบร้อยมึง
เอาข้างข้างข้างใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันไม่บิดหรอกมันไม่บิดมันไม่บิด
เดี๋ยว เหี้ยสั่นเหี้ยสั่นเหี้ย
ไม่บิดหรอกมั้ง เอาเหี้ยสัตว์นี่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาไม่รู้ไม่รู้
โอ้โหโคตรควยเอ้ยโดนบิดไปเนี่ย
ไอ้เหี้ยไฟตกวะเหี้ยมึง
โอ้โหแม่งเอ้ย
โอ้โหเว้ย
โอ้ไม่จะได้เตะหลานแล้วโอ้
เหี้ยแม่
โดนหมิ่นแล้ว ไว้ไว้ไว้โดนหมิ่นแล้ว
โอ้กินเงินหอมจัดเลยอ่ะไอ้เหี้ยแบบเนี้ย โอ้ กด refresh ปุ๊บนึงมันก็หายแล้วเว้ย
แบบของไม่แบบ ชอบเลยอะไรเงี้ย
เออเสียกล้ากด refresh ปะ
<laughs>
กล้าปะ
ไปหมดอะ
กล้าปะล่ะ
ก่อนจริงเหรอ
ไปหมดอะ
จำไม่ไม่ไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์จำไว้สามสิบสามบาทอ่ะมึงจำไว้ดิ ก็ได้มีสามสิบสามลองกดดูดิ
เวลา
แต่แต่มึง
แต่ฟรีสปินไม่หายหรอ
ไม่หายไม่หายมันมันจะใช้ไปเลยแบบถ้าได้ตังค์โง่เข้ามาเลย เอ้ยแล้วกูรู้ได้ไงอ่ะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมาแล้ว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 ว้าย
ดูมาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
เอ้ยเอเอมาต่อเอต่อเอต่อดิเอต่อโอ้ไม่ต่อเฮ้ย เพิ่มคูณหน่อยน้องเพิ่มคูณหน่อยน้องงามงาม
เออขอหน่อยครับ
ตัวอะไรอ่ะไม่มีโอเอเอ้ยแต่เดี๋ยวได้เก้าได้เก้าได้สิบโอ้ได้เก้าตัวเดียว
ขอหนักๆเลยนะครับ
ลงไหลไปดิโอ้ไม่ไหลยังไม่มีวายไม่ไหลเลย
โอ้
เออโดดมาหน่อยวายโดด อย่าหลุดอย่าจบเออโดดต่อ เคไปเปิ้งโอ้โหม่วงสวยจัด
มา เหี้ยมาดิ
ไหลไปต่อสักทีดิโอ้หมดเฮ้ย
หมดไอ้เหี้ย อุ้ยจะถึงร้อยแล้ว
ถึงแล้วเนี่ยเออ
ถึงร้อยแล้วนะ
พอสี่ร้อยพอแล้ว
เออดิ
ไม่ได้เลยนี่เหมือนคนเลย
คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ยเพื่อน แม่งค้างไปครึ่งนาทีมั้งเป็นนาทีอะค้างอ่ะ
ไม่รู้
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยหวานเจี๊ยบ
ไอ้สามครับผมลงบาร์ต่อครับคุณท่าน
<laughs> เอาไปดิไปดิ ไปดิ
ลงบาร์ต่อดีกว่าครับตรงไหนครับ
บาร์เสร็จเลิกเลยเว้ย
ไปครับบาคาร่าต่อครับผม แนะนำเลยครับคุณทัศน์
อืม ห้องเลยห้องห้องไหนก็ได้พี่เอาเลยเอาเลยแล้วแต่เลย
แล้วแต่นะแล้วแต่นะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่ดวงเลยดวงมาไงเพื่อนกูไม่อยากไปขัดดวงมึงอะ
เยี่ยผมปิดตาจิ้มมาดิ
จริงปะเออปิดตาจิ้มไปเลย
ขอหน่อยครับ
วันนี้จะรวยใครจะขัดวะไอ้เหี้ยกูอยากรู้
เยี่ย ห้องไหนดีครับผม
อุ้ยแล้วแต่เลยพี่แล้วแต่เลยวันนี้ดวงมึงมาเพื่อน
เยี่ยโอ้ยนี่ดีกว่าครับผม
เออไปเลยหวานหมานมันหมาน
เยี่ย
That's all, my dears, in this round. Player win, my congratulations. Eight points. Wow, brilliant game.
หมานจัดหมานจัด
Unbelievable. Amazing. I enjoy winning. I wish you good luck in the next round.
เอ้ยเพื่อนเล่นอะไรอ่ะ
Ladies and gentlemen, it's a dealer change. Thank you for the session. Good
ไม้ห้าเลยเพื่อนไม้ห้าเลย
กูลง ห้าสิบเลยไหมอะ
Good luck.
เอาดิจัดไป
<laughs>
ไม้เดียวเลิก
หมายเดียวเลิก
อออินเลยปะ
โอ้ยอย่าบ้าพี่
<laughs> วัดดวงเลยคนดูลุ้นจัดอะ
เจ็ดแม่
ลุ้นเก่งขาขมิบอะกูบอกเลย
ไม่มีแบบใส่ยี่สิบหรอวะไอ้เหี้ย
ไม่มีมึงก็ห้าบาทสามรอบสี่รอบมึงก็ย้ำนี่ห้าบาทสามสี่รอบย้ำไม่ดิ
โอเคครับผม เดี๋ยวมึงเริ่มตอนไหนโอเค รอรอรอสักรอบก่อนนะครับผม
Starting round.
ดูเชิงดูเชิงก่อนนะ
โอเคโอเค
Place your lucky bets, please.
โอเคโอเคดูเชิงเลย
First card for player, for
เชิงมวยเปล่าเนี่
ดูเชิงหน่อยครับ
banker, player, for banker, and two
ยเชิงมวยเปล่า
มวยเวย ครับคุณดัต
additional cards.
เชิงหมัดเชิงมวยเชิงคุยอะไรก็มาว่ะ
เออ
Final lucky moment, dear players.
เออ
Final lucky time.
ว่ามีละ
Make your decision, please.
เอาอะไรอ่ะเพื่อนไม่แทงนะอ๋อดูเชิงก่อน
อ๋อรอรอก่อนครับรอ
อ๋อนี่คือคือรอรอแดงมาแล้วก็มึงแทงแดงย้ำใช่ไหมเพราะแดงมันไหลเยอะช่วงนี้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อไอ้เหี้ยทำไมเพื่อนกูเก่งจัดเลยนี่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
No more bets.
แม่ ง
Good luck, open cards.
ผมดูก่อนผมดูเชิงไง
อุ้ยเหี้ยแล้วจริง
นี่ไง
แล้วเพื่อนกูมาจริงไอ้เหี้ย
แล้วนี่ไงไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
That's all, my dears. Thank you
เอา
เสมอเพื่อนอ๋อเหี้ย
so much for like.
เอ้ย
It's a good game.
เอาหวย
My congratulations, jackpot. Good luck in
แม่งล็อกว่ะนี่
round.
ล็อกนั่นเนี่ย
เออ รู้รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ปะรู้งี้แทงเสมออ่ะ
ใช่ครับ
เออรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ไหม
Thank you so much for your action.
เอาผมผมหลอกผมหลอกไปหน่อย
Place your lucky bets, please.
จริงพี่
First card for player banker, second card for player banker, and two additional cards.
ผมหลอก ผมหลอกไปทีนึง
Final lucky moment, dear players.
หลอกเท่าไหร่อาบาทโอ้ มึงเล่นแบบนี้เมื่อไหร่มึงจะรวยเพื่อน
Final
อ่ะเดี๋ยวรอบหน้า
เมื่อไหร่มึงจะรวย
รอบหน้าผมใส่โรยไง
choice.
อุ้ยเอาดิเย็ดเย็ดแล้วเพื่อนกูมาจัด
ได้คือจบได้คือจบเฮ้ยอ่ะ
Second.
มีอยู่แปดสิบไปร้อย
ไปคือจบจริง จริงพี่
ออินเลย
No more bets. Good luck, open cards. Additional card for banker.
เอออุ้ยเพื่อนกูมาจัด เอาเพลย์ชนะไอ้เหี้ย
มาเหี้ยไอ้เพื่อน ไอ้สัส
Points, my congratulations.
แม่งนับเลขจัดยากจัดเลยที่ห้องเนี้ย
เออ
เปลี่ยนห้องปะกดกดกดลูกลูกศรด้านซ้ายบนอ่ะ
Round, place your lucky bets, please.
ไหนครับนี่เห รอ
เออนั่นแหละ
ไปคือ ข้ออ้างนะครับไม่ข้ออ้างนะครับ
กดดิ
And two additional card.
เอากูเปลี่ยนไม่ได้
กดดิ เออ
เอาไหนดีอะ
คือมันบนหน่อยเพื่อนกูมีห้องนั่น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 เริ่มมาล่าง ล่างอีกล่างอีกกูมีแนะนำเพื่อนล่างอีกอันนั้นนั่นนั่นตรงกลางอ่ะ
นี่
S I C อ่ะ S I C B O อ่ะเออ
นี่
ซิโบอะไรอ่ะกูอ่านไม่ออกเพื่อนเอ้ย
เอามาดิ เอา
เก่งอังกฤษเว้ย
ไอ้ควาย ไอ้เหี้ย
นี่แหละเซ็กซี่
โอ้ยนี่นะครับ
แล้วไปนู้นดิไปดูไอไอเสือเสือไปดูดิเสือมังกรเสือมังกรไพ่เดียวจบเลยเว้ยเสือมังกรอ่ะดูง่ายนี่ไง
ขอแบบ มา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 
ทางไหนแต้มเยอะทางนั้นชนะกูบอกเลย
อ้าว
ดวงมึงมาเว้ยตอนเนี้ยวัดดวงนี่เลย
เริ่มการวางเดิมพัน
เว้ย
ขอให้คุณโชคดีค่ะ
เออฟังเสียงด้วยฟังเสียงด้วยหมานมันหมาน
มับเขาให้
เฮ้ยเอาเลยเหรอมึงไม่ดูกราฟได้ดูเลยเหรอเฮ้ยโอ้โห
เอาเลยไอ้เหี้ยเออ
เหี้ยกูออกเสือแล้วตอนเนี้ย แล้วแต่มึงมา ดวงมึงมาเว้ยเดี๋ยวมึงทุบมึงทุบเลยนะมึงทุบเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ต้องโดนนะเพื่อนต้องโดนนะครับ
โดนดิอยากได้อยากโดนเว้ยโอ้
เออ
แม่งชักสามมาอีกควยเอ้ย้
เหยียดแม่เอ ย
ควยเอ้ยโอ้
<laughs>
มังกรสามแต้ม เสือควีน
มึงกล้าไหลตามปะมึงกล้าไหลตามปะกูถามแค่นี้แหละ
เสือชนะ
โคตรโง่โคตร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เริ่มการวางเดิมพัน
เฮ้ยตามพูดเลยดิ
มาชนะด้วยกันนะคะ
แทงฟอเลยสมา
ใจเพื่อนเลยว่ามึงไหลตามไปดิ
<laughs> ไอ้ก้าไว้
แต่มึงเล่นเลยแล้วแต่มึงเล่นเลยเพื่อนแล้วแต่มึงเล่นเลยแล้วแต่มึงเล่นเลยกูเงียบแล้ว
ตามอ่ะ มาดิเฮียกลัวที่ไหนอะเอาให้หมดดิ
โอ้ที่ไหนล่ะ มาดิมานี่รวยเว้ย
มาดิ มาดิไอ้เหี้ย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มาเลยว่ะ
เสมอจริงเนี่ย เสมอ
กูว่ามังกร
โอ้ย มังกรอะไรพี่
มังกร
มันก็อะไร
พี่มังกร
ห้า
พี
อะไร
แต้ม
่ มันก็อะไร
พี่มังกรอะไรพี่
เสือหก
พี่
ดูเอา
แต้ม
เออ
มาเลยพี่ไอ้เหี้ยเวย
เสือชนะ
มังกรอะไรพี่ดูไว้
อ่ะ เวยอ่ะเวยอ่ะ
ไอ้คลิปกี่นาทีแล้วเพื่อนดูคลิปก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 ่อนดูดูคลิปก่อนว่ากี่นาทีละ
เริ่มการวางเดิมพัน ท่านสามารถตรวจดูตารางสถิติได้นะคะ
ถ้าสั้นไปเล่นต่อ
เดี๋ยวดูดู
โอ้ยเล่นต่อสักนิดนึง
สิบสามสิบสามสิบสี่นาทีครับผม
สักนิดปะสักนิดนึงสักนิดนึง
อ่าใส่สักสิบไอเด็กไอ้มันดูไว้ไอเด็กมันดูไป
สักไม้สักไม้ เออมามาเด็กเล็กสิบบาทไปเล่นเล่นเลยเล่นเลยเต็มมั่วๆไปเลยเออ
เออนี่นี่เอาไว้เอาไป
ถอนเลยถอนเลยถอนเลย กินเต็มกินเต็มไอ้เหี้ย
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เสมอดิเสมอดิ
เสมออะไรพี่
เสมออะไร
พี่ดูไม่เป็นเลย
มา
วาย
อืมเด็กแม่
มังกร
อุ้ย
อุ้ย
เก้าแต้ม
เสมอไอ้เหี้ยหมด
อืม
เหี้ย
เสือเก้า
ห้าบาทเลย
เสมอ
แต้ม
ไปผม
เสมอ
บอก
ผมพอ
ไปปั่นสล็อต
แล้วเนี่ย
ครับผมผมพอครับผมพอผมพอ
เล่นนี่ห้าบาทหกบาทเนี่ยเลิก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 
ไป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  ได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้วผมไป
เลิกเลิกถอนเลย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 
เอ้ยไหนไม่ได้ต่อวะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผม
ถอนเงินละ เออ
ไม่ใช่ดิ